แนะนำตัว
ครับผมกิติพงศ์ธรรมเสริฐครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภานีแก้ววรรณค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนุชรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนิชดา ลุสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรชัยชา
ครับแล้วต่อไปนะครับจะเป็นการ
บูชาพระ
บูชาพระนะครับ อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมิ ต่อไปจะเป็นการรับ อาราธนา ศีลนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะต่อไปจะเป็นการอาราธนาธรรมนะครับ ธัมมาจโรกาธิปติสหปติกะอัญชลีอาทิวรังอายาจทะสันติทัสสัตตาปรชังขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง ต่อไปจะเป็นการอาราธนาพระปริตนะครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพวินาสายะปริตังพุทธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพุทธมังครังต่อไปจะเป็นการถวายข้าวพระพุทธนะครับ อิมานิ อิมังอิมังสุปยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุวกังวรังพุทธสะโอเชมิ ต่อไปจะเป็นการถวายทานนะครับ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องภัตตาหารกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ ต่อไปจะเป็นการกราบพระลาพระนะครับผม อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ